เนสกาแฟโกลด์เครม่าอินเทนส์สูตรใหม่ อร่อยขึ้นอีกระดับ เข้มเต็มรสกาแฟ นุ่มละมุนดื่มง่าย ลองแล้วคุณจะรักเนสกาแฟโกลด์เครม่าอินเทนส์สูตรใหม่
โอ้โห ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
โอ้โหชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะ กำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะ ต้องลอง
Still a lot to do.
Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่าบอลเลย คอบอลข้อเดียวกัน
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรีย ต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
สบู่สมุนไพรก้อนแรกของเฟิร์นทำให้เฟิร์นรู้ว่า ก้อนต่อไปต้องอิงออนเท่านั้น ผสานน้ำมันสกัดธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เฟิร์นมั่นใจไม่เปลี่ยน สวยจริงอิงออน
Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ แมคคอมิก ผมจะพาทุกคนมาทำเมนูสเต็กเนื้อซอสเกรวี่ครับ สิ่งสำคัญที่จะมาช่วยเพิ่ม texture ให้เนื้อสเต็กมีรสสัมผัสที่ดียิ่งขึ้นก็คือ garlic salt ของ แมคคอมิก ใช้เพียงแค่นิดเดียวก็ได้รสชาติที่ชัดเจน เป็นอีกหนึ่ง item เด็ดที่ควรมีติดบ้านไว้ เพราะใช้น้อยอร่อยจริง คุ้มค่าสุดๆ การทำสเต็กให้อร่อยไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่มี แมคคอมิก ติดครัวไว้ ไม่ว่าจะนำไปปรุงกับอะไรก็อร่อย เหมือนมีเชฟมืออาชีพอยู่ที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก